สเปคเต็ม 2022 All New Honda Civic ดีไซน์แก่ขึ้น แต่น่าจะยังโดนใจคนไทยอยู่ ก็น่าจะยังขายดีอยู่ All New Honda Civic โฉมที่ 11 จะเป็นรถที่ Honda นิยามคุณค่าใหม่ให้แก่ Civic รุ่นนี้ จากเดิมที่เคยมีมิติดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยว เปรี้ยวปัสสาวะราด ก็กลายเป็นรถที่มีความคลีนเรียบๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีความอนุรักษ์นิยมขึ้น จนคนไทยหลายคนอาจผิดหวัง แต่อย่างไรก็ตามความเป็น Honda Civic มันจะมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากคู่แข่งไปบ้าง ถึงบางคนอาจจะบ่นเรื่องดีไซน์ แต่เคสนี้ก็เป็นเรื่องของความตั้งใจการออกแบบภายในห้องโดยสารที่ดูเก๋ไก๋ในบางจุดมากขึ้น แล้วก็ติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาตามยุคสมัย All New Honda Civic นำปรัชญา Man Maximum Machine Minimum จะเป็นการย้อนกลับไปยังยุคที่ Honda Civic มีการออกแบบแนว Timeless Design เน้นการใช้งานของผู้ขับขี่และผู้โดยสารเป็นหลัก แต่มาในทิศทางที่สดใหม่มากยิ่งขึ้น การออกแบบภายนอกจะให้ความรู้สึกผอมเพรียว และดูเบาสบาย ด้วยแนวห้องเครื่องด้านหน้าที่ลาดต่ำ มีเส้นสาย beltline ที่ต่ำ เน้นสัดส่วนของขอบซุ้มล้อและยางที่ดูใหญ่โต ขณะเดียวกันกรอบกระจกห้องโดยสารก็ใหญ่โต ช่วยทำให้ข้างในดูปลอดโปร่ง สิ่งที่ทำให้ตัวรถดูคล้ายกับรถแนวแก๊งสเตอร์ในอเมริกาอยู่บ้างก็คือ Honda ลงทุนขยับขอบล่างของเสา A ด้านหน้าให้ขยับไปด้านหลังอีก 1.96 นิ้ว ทำให้มิติของด้านหน้าตัวรถดูยื่นยาวดูแกลนหรูหราขึ้น และสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือ กระจกบังลมหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้น ขอบชายล่างของกรอบกระจกบังลมหน้าจะเสมอกับขอบฝากระโปรงหน้าเลยทีเดียว ถ้ารุ่นเดิมขอบกระจกด้านล่างเนี่ยจะลอยๆขึ้นนิดหนึ่ง ที่น่าแปลกก็คือมาครั้งนี้ติดตั้งกระจกมองข้างไว้ตรงบานประตู โดยอ้างว่าเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีขึ้น แต่ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นแหละครับ เพราะการที่ Honda เปลี่ยนเสา A ให้ตั้งชันสักขนาดนั้นทำให้การติดตั้งกระจกมองข้างไว้ตำแหน่งเดิมมันทำไม่ได้อีกต่อไป เส้นสายด้านข้างจะลากเส้นสาย sharp line จากซุ้มล้อหน้าจรดไฟท้าย และพื้นที่ตัวถังใต้เส้น sharp line บ่าข้าง ก็เน้นพื้นผิวโค้งนูนเพื่อเล่นเส้นสายเส้นเงามากขึ้น เมื่อหันมามองมิติส่วนท้ายจะบอกว่ามีการขยายมิติตัวถังและ track ล้อที่กว้างขึ้น ลงทุนออกแบบเสาหลังคา C และ D ให้ตั้งชันขึ้น ไม่ลาดเอนเหมือนกับ Civic รุ่นเก่า ทำให้ทุกคนคาดหวังความกว้างสบายของเนื้อที่เหนือศีรษะตอนหลังได้พอสมควร ฝากระโปรงท้ายมาแนวสปอร์ต มีสปอยเลอร์ท้ายเข้ามาในตัว ภายในห้องโดยสารเน้นหลักการใช้งานของมนุษย์เต็มที่ เขาชูว่าภายในห้องโดยสารโดดเด่นเต็มพิกัด ทั้งเนื้อที่เหนือศีรษะที่วางขาและหัวไหล่ รวมถึงเนื้อที่สะโพกที่ให้รู้สึกถึงความกว้างขวางทุกที่นั่งของภายใน ถึงแม้ว่ามีการออกแบบเสาหลังคา A ด้านหน้าให้ร่นไปด้านหลัง ทำให้เสา A ด้านหน้าดูตั้งชันขึ้น แต่ก็มีการลดความสูงของฝากระโปรงหน้าลง มีการออกแบบแผงแดชบอร์ดด้านหน้าที่ดูต่ำ และออกแบบกระจกบังลมหน้าให้มีรัศมีการมองเห็นในมุมมองของด้านข้างที่เป็นมุมโค้งได้ดียิ่งขึ้น สังเกตว่าขอบกระจกบังลมหน้า รวมถึงขอบของแผงแดชบอร์ดข้างใน จะมีขอบต่ำเตี้ยเสมอกับกรอบกระจกประตูห้องโดยสาร นอกจากทำให้สัดส่วนข้างนอกเนี่ยดูกลมกลืนลงตัวลื่นไหลแล้ว ก็ยังทำให้ข้างในเนี่ยมีทัศนวิสัยที่กว้างไกลออกไปอีกครับ สิ่งหนึ่งที่เก๋ไก๋ก็คือการออกแบบแผงช่องแอร์ทั้งหมดเป็นลายรังผึ้งวัสดุโลหะ คาดยาวตั้งแต่ขอบซ้ายจนถึงขอบขวา ที่สังเกตได้ก็คือ Civic โฉมใหม่โฉมที่ 11 ยังคงรักษาความเป็นรถที่ใช้ได้ทุกวัยเหมือนเช่นเคย มีการติดตั้งแผงปุ่มแอร์แยกต่างหากและหน้าจอสัมผัสมีปุ่มกดรอบด้านมาให้ด้วย นี่คือเอกลักษณ์เด่นของค่ายรถญี่ปุ่น ที่ยังต้องออกแบบให้ใช้ได้ทุกวัยเหมือนกันหมด จะไม่เหมือนค่ายรถยุโรปที่ซ่อนทุกปุ่มกดไว้อยู่ในหน้าจอสัมผัสอันเดียว Honda เขาเคลมว่าภายในห้องโดยสารใช้วัสดุคุณภาพระดับสูง โดยเฉพาะบริเวณที่มีการสัมผัส มีการใส่ใจกับพวกสวิตช์เกียร์แล้วก็ปุ่มกด control ต่างๆ มาพร้อมกับคอนโซลกลางที่ถูกออกแบบให้เกิดริ้วรอยนิ้วมือและรอยเปื้อนน้อยที่สุด Civic โฉมใหม่ทุกรุ่นออกแบบโครงสร้างเฟรมเบาะหน้าใหม่ ที่มีการออกแบบให้โอบกระชับกับสรีระมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มความสบายตลอดการเดินทาง ภายในห้องโดยสารจะมีรายละเอียดแตกต่างตามแต่ละรุ่นย่อย ถ้าเป็นเกรด LX Sport และ EX จะได้มาตรวัดผู้ขับขี่ดิจิตอล 7 นิ้ว ที่ผนวกกับมาตรวัดรอบในตัว แต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วแบบเข็มอนาล็อก ถ้าเกรด Touring ก็จะได้มาตรวัดหน้าจอผู้ขับขี่สีเต็มจอ 10.2 นิ้ว ถ้ารุ่นล่างถึงรองท็อปจะได้หน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วที่เขาเคลมว่าอย่างน้อยจอสัมผัสนั้นก็ใหญ่กว่า Civic ที่เคยมีมา ล้อมรอบไปด้วยปุ่มกดใช้งานสะดวกสบายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto สำหรับ Civic เกรด Touring ท็อปสุดจะได้หน้าจอสัมผัสเต็มพิกัด 9 นิ้ว Honda เคลมว่าเป็นหน้าจอสัมผัสที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ Honda เคยมีมา พร้อมปุ่มกดและไอคอนที่จดจำการใช้งานได้ง่าย ไม่ยากจนเกินไป เพราะมีปุ่ม Back และ Home นอกจากนี้ยังมีปุ่มสัมผัสใต้หน้าจอที่แสดงเมนูใช้งานได้ง่ายอ้อ เกรด Touring นั้นยังมีแท่นชาร์จมือถือไร้สายติดตั้งให้ด้วย ในรุ่นเกรด Touring ตัวท็อปน่ะจะติดตั้งลำโพง Bose ที่มาพร้อมกับ Bose Center Point 2 และ Bose Surround Stage Digital Signal Processing ที่มีการปรับจูนปรับแต่งอย่างตั้งใจ ถึงขั้นทีมงาน Bose ต้องทำงานร่วมกับหน่วยวิศวกรของ Honda เพื่อให้เสียงมันใสและกระแทกหูพอสมควร โครงสร้างตัวถัง All New Honda Civic โฉมที่ 11 มีการปรับปรุงให้แข็งแกร่งขึ้น 8% รองรับการปิดงอของตัวถังอย่างดีขึ้น 10% จนเขาเคลมว่ามันเป็น Honda Civic ที่มีโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูล Civic ในอเมริกามีเครื่องยนต์ให้เลือก 2 แบบได้แก่ เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร ให้กำลัง 158 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 187 นิวตันเมตรที่ 4,200 รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ CVT มีระบบ Idle Stop ที่ใช้ปั๊มไฮดรอลิกอิเล็กทรอนิกส์ มีการตั้งค่าโปรแกรม Step Shift ที่ให้อารมณ์การทำงานใกล้เคียงกับเกียร์ออโต้ปกติมากที่สุด และเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ 180 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 240 นิวตันเมตรที่ 1,700 รอบต่อนาที รองรับน้ำมันออกเทน 87 ปรับแรงม้าให้ดีขึ้น 6 แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้นนิดหน่อย 20 นิวตันเมตร มีการติดตั้งวาล์วแปรผัน VTEC ฝั่งไอเสีย ส่วนเกียร์ CVT ก็ถือว่ามีการปรับ Step Shift โปรแกรมใหม่ ทั้งสองเครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้ประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้นไปอีก รถ Civic โฉมใหม่นอกจากจะขยายความยาวฐานล้ออีก 1.4 นิ้ว และเพิ่มความแข็งแกร่งของโครงสร้างตัวถังแล้ว ก็ยังมีการปรับปรุงการบังคับควบคุมการขับขี่แบบสปอร์ตอีกด้วย โดยการปรับช่วงล่างหน้า MacPherson Strut ให้มีball joint ลดแรงเสียดทาน จุดยึดแท่นโช้คถูกปรับปรุง ส่งผลดีต่อการบังคับพวงมาลัย ปรับตำแหน่งสปริงและช็อคอัพเพื่อลดแรงเสียดทาน ด้านหลังขยาย track ล้อให้กว้างขึ้น 0.5 นิ้ว ส่งผลดีต่อการทรงตัว และยังเพิ่มขนาดของบุช ปรับแขนอาร์มด้านหลังใหม่ พร้อมออกแบบบุชให้ลดเสียงรบกวนและการสั่นสะเทือน มีการเปลี่ยนเหล็กกันโคลงหลังใหม่ พวงมาลัยปรับจูนให้ความรู้สึกที่ดีขึ้น และมีการขับขี่ที่มั่นคงในทางตรง คาลิเปอร์เบรกและระบบเบรกที่ลดแรงเสียดทาน ช่วยทำให้เพิ่มอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดีขึ้น ซับเฟรมด้านหน้าอลูมิเนียมน้ำหนักเบาลง ออกแบบท่อไอเสียหลังให้เบา ลดการสั่นสะเทือน ผลลัพธ์จากการอัปเกรดช่วงล่างคือ ช่วงล่างใหม่ที่นุ่มนวลขึ้น ให้ความรู้สึกเฉียบคมในจังหวะเลี้ยว Honda Sensing มาแน่นมาเต็มพิกัดด้วยระบบ Traffic Jam Assist ที่ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับจากกล้องหน้าแบบใหม่ สามารถทำงานได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเบรกที่นุ่มนวลขึ้น หรือการตอบสนองที่ฉับไวในฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control การเพิ่มเซ็นเซอร์โซน่า 8 จุด ก็ทำให้ฟังก์ชันการควบคุมรถอยู่ในเลน Lane Keeping ทำงานได้ดีธรรมชาติขึ้น และเป็นครั้งแรกของ Civic ที่ติดตั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ย่านความเร็วต่ำมากๆ ในกรณีที่ผู้ขับขี่เผลอเหยียบคันเร่งผิดพลาด ทั้งขณะออกตัวเดินหน้าหรือถอยหลัง และเพิ่มความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งที่คนไทยหลายคนอาจคาดไม่ถึงก็คือใต้กันชนหน้าจะมีคานบีมที่ถูกออกแบบช่วยลดการบาดเจ็บของขา และเนื้อในฝากระโปรงหน้าก็มีโครงสร้างช่วยลดการบาดเจ็บของศีรษะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุชนคนเดินทางเท้า ที่ล้ำสุดๆ ติดตั้งครั้งแรกในโลกในขนาด compact car ก็คือถุงลมนิรภัยคู่หน้าดีไซน์ใหม่ที่ช่วยลดการบาดเจ็บของสมอง และช่วย control ศีรษะไม่ให้สะบัดกระแทกไปมาขณะเกิดอุบัติเหตุ ลักษณะถุงลมก็จะไม่ใช่ถุงลมกลมๆแบนๆอย่างที่หลายคนเคยเห็น แต่มาคล้ายลักษณะลูกโดนัท 2-3 ใบมาประกบกัน ดูแปลกตาดีครับ All New Honda Civic โฉมที่ 11 มาไทยแน่ปีนี้ จับตาดูว่าติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ เป็นรุ่น base ตามที่เป็นข่าวลือจริงหรือไม่ ถ้าเป็นจริงก็ถือว่าตลาดแตกเลยนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ